สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆทุกท่านมากินข้าวกับ
อ่าสวัสดีลูกหลาน
ตายายนะลูกเด้อเมนูอย่าง
ของโปรดยามึงดูลูกหลาน ของโปรดยา
อันนี้เมนูทอดป่าเด้อลูก
ผัดใส่ไก่
อันนี้ผัดไก่อ่อมไก่มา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 
<laughs> เออออมเนาะอันนี้ออม
อ่อมไก่
มือผัดใส่กะเพรา
มาลูกหลานมากินเด้อหนูนายมากินกับแม่เด้อลูกเด้อ
มื้อนี้ผัดออม อ่ามา
หนูนี่ลูกๆหลานๆมีมน
เอ้าอันนาดำนี่ขึ้นมาเป็นนังทีเพิ่นนี่เอ๊ะ
หนูอึ้งมั่ง เวียนอะไรจะเข้ากอง
กวนเนาะกวนเนาะไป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 ก่อนไปก่อน
มาเด้อลูกเด้ อทอดป่าอ่อมไก่นะคะ วันนี้
อื
กินเด้อลูกเด้อใส่พริกอ่อนเรานะคะ
ม ไอ้หน้าดำกวนแล้ว
แซ่บๆมาฮะ
มาลูกหลานมากินเป็นหมู่ยาเนี่ยของโปรดเพิ่นนี่ อืมแซ่บอีหลีลูกหลาน
เดี๋ยวที่หาปลาก้อยชูกิน
ก้อยไปนะ
กล้อย กล้อยปลา ไข่ แขกอะไร
ปัดเอาตัวใหญ่ปัดเอาเนี่ยปัดเอาเนี่ยมา สับแหลกๆก้อยเส้นมดแดงมาเนี่ยเนาะ ก้อยเส้นมดแดงนี่ก็ ผงปุ้ยยวนคักๆเลยเด้คิดพอแต่ตะหน่อยแล้ว แซ่บแล้วก้อยปลาแซ่บ ได้ก้อยปลาได้ส้มปลา แม่ป้ามาหายายเอ้าอุ้ยอุ้ย ไปก่อน มึง มาลำ
วงเวียนวงเวียนวงเวียน
ไปไกลไปไกลเอาให้มันผุนไปอยู่ไกลผุน โอ้ยเนาะ ลูกหลานบ้านที่โน่นี่ก็มา <laughs> อยู่พี่เหรออยู่น้ำ ไอ้เสียไอ้จิโก้หมดเลย
ไม่มือมาพอมารัก
อืม จิโก้คือหักเลยหันมาหาบันมันคือตัวแดง
อ่า
ใส่มัดใส่เม่นให้ซื้อเหรอ
บอกไอ้ตัวแดงมันมันเคยเห็นมันไงเพราะเพิ่นไปไอ้ตัวแดงมันไป
อืม
เฮาเลยไปกัดเพิ่นโกรธ
ไอ้ตัวแดงเป็นพี่เพิ่นเนอะ
อืม โกรธที่บ่เอาเลย อันอันอันนี้มา ดิ้นด้วยกันได้ เหมือนกับไอ้เสือ
ว่าพื้นมันจะอยู่ข้างหลัง ว่าพื้นมันอยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่เห็น
แต่ก็วนเวียนวนเวียนจะเข้ากล้องน้ำแล้ว สาวสวยเอ้ยนุ่มหล่อของย่าเอ้ยอ่ะหืมว่าเรียกเพิ่นนุ่มหล่อไง
อืม
ไอ้หล่อไอ้หล่อแม่เคยเรียกหล่อของย่าหล่อของแม่เป็นไงลูก
อืม
เคยได้ยิน
วน
<laughs> วนแล้วบ่อยากออกจากหนักกล้อง
<laughs> โอ้
เวลาแม่ขึ้นไลฟ์อ่ะคุยกับลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ขอบคุณมากเด้อลูกๆหลาน เอฟ ซี สาวสวยมารอของย่า
มันหัวก็ยังอัน ละครสั้นเรื่องหนึ่งเดียว
อ่า
ผูกพันกับคน
อ่ะ
เห็นคนมาเว้านำเจ้าของก็บ่ได้
อืม
หวงแม่นแท้เห็นผู้ชายมาเว้านำแฮ่งแฮ่งสิกัดเลย
เหรอ
เออ ถ้าเบิ่งอ้าวคือหมาบักโกหญ้าจังหวง
เล่าสู่ลูกหลานฟังสิ
อืม
ละครสั้น
บ่อึดแต่แนวเบิ่งลูกหลานบ่เป็นตาตายจากลูกหลานง่ายดอก <laughs> มีแต่แนวเป็นตาอยากเบิ่งต่อไป โลกโซเชียล ไทบ้านไทเมืองติดกันอยู่แก่ใดก็รู้หมดเลย
อยู่อยู่ใจอยู่ตรงไหนที
อืม ถือกันดีใจนี่รายได้อันใดก็รู้จักหมด
โลกมันนั่นแล้ว แล้วก็พัฒนาขึ้นลูก ตามไปน้ำโลก
ผู้ว่าผู้โชคดีเติบอยู่เกิดมาระดับนี้ก็ได้ อืม จักฮอดอัน แนวมันสิผิดสิถูกแต่ก่อนบ่เคยรู้ อันนี้ล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วรู้ไปเรื่อยๆมีอาจารย์สอนอยู่ในตัว
ใช่มันโลกมันพัฒนา
ลูกหลาน ผู้ก็เบิ่งบ่แม่นเบิ่งไร้สาระดอกผู้เบิ่ง โลกมันก้าวหน้าไปส่ำใด เอาใกล้ๆคือกันกับย่านี่ล่ะ เอาเรื่องใกล้ตัวเลย ย่าบ่รู้อิหยังเลยมันมีโลกโซเชียลมาแล้วเก่งหมดบัดนี้เลาขยัน เก่งกว่าปู่อีกซ้ำ ปู่เฮ็ดบ่เป็นจักแนวเพราะว่าปู่บ่ได้สนใจปานใดว่า
แต่ก่อนยากกับรู้เลยทุกคน
อืม อืม ย่าเลาสนใจรู้จัก
ทำอะไรก็ไม่เป็นอ่านหนังสือก็ไม่ออกอะไรก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง
เอาไปเอามารู้จักฮอดภาษา <laughs> ปู่จนถามมันอิหยังย่าไม่เขียนไม่เขียน <coughs> อืม เอาเรื่องตลกขำขันเถอะลูกหลาน <coughs> มันสิเป็นหมู่ยาซะเด้อบัดนี้ผู้พอแล้วผู้กินพอได้กินยาอยู่ดอกผู้ขาดยาบ่ได้ แต่ว่าเป็นอิหยังมีโรคความดันความเด่นอิหยังล่ะ เอ้าๆคลิปนี้ก็ลาลูกลาหลานก่อนยาก
คุณยา
ผู้กินยาซื่อ
อย่าลืมเอายามากินนะ โอ้ยปวดหัวเข่าลูกหลาน ลงไปคลองดูอันเลนเลนมันดูด <laughs> เลนดูดหลาย
โอ้ยาเพิ่นได้เกือบร้อยเด้เมื่อคืนเนี่ย เจ็ดสิบ เกือบร้อยละตั้งสถิติสูงสุดมื้อเนาะ
ได้คิดสิบตัว
แต่ว่าเสียดายแห้งยาเอามาไว้บ่อหน้าบ้านนะลูกหลานปลากินแทบจะหมด ผู้ที่เอาดูดน้ำออกขาปลากันตัวเลี้ยงเก็บไปไว้บ่พัก
ป่าข้างลาย ดูดมากินหมด
กินข้าว โอ้เขาไก่ปลาไก่ มันดักปลาบ่มันบ่
อืมเอามา
ยังดักปลาบ่
ใบจาก
เอาไปจากบ่
ใบจากไปส่งไหมค้า
อ๋อ
สองกระสอบ
ไปตัดอีกมั้ง
ใส่ยันไม่ไม่ค้าสั่งต่อ เอาไปขายอันนั้นนะไปห่อห่อห่อนะขนมจากขาย
อืม อืม
มันก็เลยจบแล้วมัน
อัน สาวซิโนเพิ่นก็ไปอัน
ไอ้ก็ต้อง
ทำคลิปใบจากของว่า
อืม
เออแม่นแม่นแม่น
ทำคลิปไปจาก
เอาสู้กันไปซะลูกหลาน ชีวิตเฮาบ่มีผู้ใดมาสู้ช่วยเฮาดอกสู้ไปเรื่อยๆเอาตัวอย่างผู้เพิ่น สู้เก่งๆอ่ะ อันให้เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็คิดตามเพิ่นไปนำ เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็ความสามารถเฮาบ่พอ บ่ต้องไปอิจฉาเพิ่น แต่คันมีความพยายามคือย่านี่อาจสิได้
ความพยายามแล้วก็ความอดทน
ผู้พยายามสิกินยาไว้ให้มันอยู่นำยาโดนๆเบิ่งอนาคตยา ก็สิก้าวไปถึงโลกโซเชียลถึงขั้นใด คันคันได้โล่เงินก็พอแล้วเนี่ย
ว้าย ขอโทษหลายๆด้วยลูกหลานจาม ได้รู้เงินโอ
จักปี้ จักปีก็สู้ไปนะความต้องการมัน
อันนี้ก็ขึ้นกับลูกหลาน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะเพิ่นจะมาเบิ่งแยงเฮา take care เฮาบ่จะไปได้กัน
ก็ขอลูกขอหลานแล้ว
ลูกๆเลย ขอลูกก็แล้ว
อันนี้โล่ว่ามันโล่อย่างใดเนี่ยโล่แห่งความอดทน ความพยายาม
ความอดทนความพยายามขยัน มันเพียรต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ยอมชีวิต ขอให้มีชีวิตไปวัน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 สู้ต่อไป การต่อสู้กันสู้ชีวิตนี่เฮาคิด เฮาคิดได้แล้ว มันก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้
ครับ กองยากก็มืดมืดอุกหลานเวลามันตอบแสงแดด สะท้อน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ลูกๆหลานๆทุกท่าน พี่ๆน้องๆ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าเสมอมาขอขอให้มีความสุข เจริญเจริญทำอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรืองแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้เจริญร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกคนดีใจมากหลายหลายค่ะ ฝากด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แชร์ได้แชร์ให้ย่าด้วยเด้อทุกคน <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบาย